ชื่อเรื่อง เจ้าเสือกับเจ้ามังกร ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและทะเลสาบขนาดใหญ่มีเสือตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าสิงห์และมังกรตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าไฟอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน เจ้าสิงห์เป็นเสือที่มีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งเขาใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่นในการล่าเหยื่อและปกป้องอาณาเขตของเขาเขามีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมดุลในระบบนิเวศของป่า เจ้าไฟเป็นมังกรที่สามารถบินได้และมีความสามารถในการควบคุมไฟเขามักจะใช้เวลาในการบินสำรวจท้องฟ้าและค้นหาความสนุกจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่า วันหนึ่งขณะที่เจ้าไฟบินอยู่บนท้องฟ้าเขาเห็นเจ้าสิงห์กำลังเดินไปที่ทะเลสาบเพื่อดื่มน้ำเจ้าไฟบินลงมาหาเจ้าสิงห์และถามว่าเจ้าสิงห์เจ้าจะทำอะไรในวันนี้ เจ้าสิงห์ตอบว่าวันนี้ฉันจะไปล่าสัตว์และดูแลอาณาเขตของฉันฉันต้องทำงานหนักเพื่อรักษาความสมดุลในป่า เจ้าไฟพูดว่าชีวิตของฉันมักจะเต็มไปด้วยการบินและการสำรวจสิ่งใหม่ฉันคิดว่าการมีความสนุกสนานและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เจ้าสิงห์ยิ้มและตอบว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความสุขกับการบินและการสำรวจแต่ฉันก็เชื่อว่าการทำงานหนักและการรักษาความสมดุลก็มีความสำคัญ ในช่วงเวลานั้นเกิดไฟไหม้ในป่าซึ่งทำให้พื้นที่ที่กว้างใหญ่เริ่มกลายเป็นทะเลเพลิงเจ้าสิงห์ต้องทำงานหนักเพื่อปกป้องอาณาเขตของเขาจากไฟที่กำลังลุกลามขณะเดียวกันเจ้าไฟใช้ความสามารถในการควบคุมไฟเพื่อช่วยในการดับไฟและสร้างความปลอดภัย เจ้าไฟเห็นความลำบากที่เจ้าสิงห์ต้องเผชิญและตัดสินใจที่จะช่วยเจ้าสิงห์ในการดับไฟและปกป้องป่าเจ้าไฟเรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เจ้าสิงห์ก็ได้เรียนรู้จากเจ้าไฟว่าการมีความสุขในชีวิตและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน เมื่อไฟสงบลงเจ้าไฟและเจ้าสิงห์ได้พูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่พวกเขาได้พบเจอพวกเขาตระหนักว่าความสมดุลในชีวิตมาจากการมีความสุขในปัจจุบันและการทำงานหนักเพื่อรักษาความสมดุลในอนาคต บทเรียนการสร้างความสมดุลในชีวิตมาจากการมีความสุขในปัจจุบันและการทำงานหนักเพื่ออนาคตการช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตและสร้างความสำเร็จในชีวิต จุดเด่นของนิทานนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการมีความสุขในชีวิตปัจจุบันและการทำงานหนักเพื่ออนาคตการทำงานร่วมกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นสามารถช่วยให้ชีวิตมีความสมดุลและมีความสุข